หญิงชราผู้หนึ่ง ทุกเช้าก็จะมาถวายจังหัน ที่วัด อะไรหลังเนี่ยหลวงพ่อสังเกตนะว่า หญิงชราคนนี้เนี่ยสีหน้าก็หม่นหมอง ก็เลยถามว่า มีความทุกข์ใจอะไรหรือเปล่า หญิงชราก็เลยตอบว่า ตัวเองรู้สึกเป็นห่วงนะลูกสองคน คนหนึ่งก็ เป็นช่างปั้นหม้อ อีกคนหนึ่งก็เป็นชาวนา เวลาฝนตกเนี่ย ก็นึกถึงลูกที่เป็นช่างปั้นหม้อนะว่า จะเอาหม้อเนี่ยมาตากแห้งได้อย่างไรมาตากแดดได้อย่างไร ตากแดดไม่ได้มันก็ เอาไปขายไม่ได้ จากครั้นฝนแรงเนี่ยก็ นึกถึงลูกที่เป็นชาวนานะว่าไม่มีฝนตก ข้าวก็ ต้องตาย ก็ทุกข์เพราะเรื่องนี้แหละ หลวงพ่อ ท่านก็เลยแนะนำว่าก็เวลา ฝนตกก็ให้นึกถึง ลูกที่เป็นชาวนาสินะ พอฝนตกนะ ต้นข้าวมันก็ เจริญเติบโต เวลาฝนแรงก็ให้นึกถึง ลูกที่เป็น ช่างปั้นหม้อสิ ฝนไม่ตกมีแดดออกแล้ว หม้อที่ปั้นนี่ก็มาตากแดด เอาไปขายที่ตลาดได้ ปรากฏว่า หญิงชราเนี่ย วันรุ่งขึ้นแก มาวัดสีหน้าก็แจ่มใสเลยนะ เพราะได้ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำ สิ่งที่หลวงพ่อแนะนำนี่ท่านก็คือให้รู้จัก นะมอง จะเรียกว่าสลับขั้วก็ได้ เวลาฝนตกแทนที่จะนึกถึงลูกที่เป็นช่างปั้นหม้อก็ให้นึกถึงลูกที่เป็นชาวนา เวลาฝนแรงแทนที่จะนึกถึงลูกที่เป็นชาวนาก็ให้นึกไปถึงลูกที่เป็นช่างปั้นหม้อ บางที ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ เกิดจากการที่เรา มองไม่ถูกนะ หรือว่าไม่รู้จัก สลับขั้ว สลับข้างของความคิดบ้าง มีบางคนนะ เวลา ได้ข่าวเรื่องคนที่ติดคุกเนี่ย หรือพอนึกถึงคนที่ติดคุกขึ้นมา ก็รู้สึกว่าโอ้ เขายังดีนะ มีข้าวกิน มีที่หลับที่นอน ไม่ต้องหาเงินมาผ่อนบ้าน หรือว่าซื้อข้าว ไม่เหมือนเรา นะเรา ต้องไปหาเงินต้องไปทำงานหนักเพื่อหาเงินมาซื้อข้าว ผ่อนบ้าน เหนื่อยล้า พอคิดแบบนี้เข้าก็เลยรู้สึกโหทุกข์มากเลย ที่ทุกข์เพราะอะไรนะเพราะว่า ไปมองเห็น ว่าคนที่อยู่ในคุกเขามีอะไร แต่ตัวเองไม่มีอะไร แต่ถ้าลองสลับขั้วนะสลับข้างความคิดดู มองว่าเรา มีอะไร แต่คนที่อยู่ในคุกนี่เขาไม่มีอะไรบ้าง ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะ เช่นมองว่าเรานี่มีอิสรภาพนะ เราจะไปไหนมาไหนก็ได้ ไปวัดนะ หรือว่า จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ที่หลับที่นอนก็สบาย ไม่ต้องไปเบียดเสียด ยัดเยียด หรือแข่งแย่งใคร จะเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องรอคิวยาว อย่างที่ คนที่ติดคุกนี่ก็ไม่มีอิสรภาพ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ จะนอนก็ต้องนอนเป็นเวลา กินเป็นเวลาหลับเป็นเวลา เวลานอนนี่ก็ ต้องเบียดเสียดกัน บางทีเราลุกไปเข้าห้องน้ำนี่กลับมา ไม่มีที่ว่างเหลือให้นอนแล้ว คือพอคิดแบบนี้เข้าเนี่ยก็จะรู้สึกโอ้เรานี่ ยังไงก็โชคดีนะ ดีกว่าคนที่เขาติดคุก ไอ้ความคิด ว่าหรือการมองว่าคนติดคุกเนี่ย เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่มีเนี่ย มันก็ทำให้เป็นทุกข์นะ แต่พอมองว่าเรามีหลายสิ่งหลายอย่างแต่คนที่ติดคุกเขาไม่มี เราก็จะรู้สึกว่าเราโชคดีถึงแม้ยากจนนะแต่ว่าก็ยัง โชคดีที่ ไม่ติดคุก จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ควรจะมองว่า ติดคุกเนี่ยคนติดคุกนี่มีอะไร ที่คนข้างนอกไม่มีเนี่ย มันควรจะเป็นมุมมองคนที่อยู่ในคุกนะ พอมองว่า ถึงแม้เราเสียสารภาพแต่เราก็ยังมีกิน มีที่หลับที่นอนไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายหาเงิน มาซื้อข้าวมาผ่อนบ้าน คนที่คิดแบบนี้ควรจะเป็นคนที่อยู่ในคุก เพราะว่าพอคิดแบบนี้แล้วก็อย่างน้อยก็ยังคิดว่าเราโชคดีนะเรายังมีอะไรที่ ดีกว่าคนที่อยู่ข้างนอก มันก็ช่วยทำให้บรรเทาความทุกข์ได้ ส่วนคนที่ มองว่า ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ควรจะมองว่าเรามีอะไร ที่คนคุกไม่มี ถ้ามองแบบนี้เราก็จะมีความสุขได้ แต่พอมองไม่เป็นนะ ไปมองเห็นแต่ว่าคนที่ติดคุกเขามีอะไรแต่เราไม่มี อย่างนี้ทุกข์ทันทีเลย แล้วก็มันก็มีคนที่คิดแบบนี้นะ ซึ่งเป็นความคิดที่ สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง ทั้งๆที่น่าจะมีความสุขนะที่ไม่ติดคุก มีความสุขที่มีอิสรภาพ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเราคิดไม่เป็นมองไม่เป็นนี่มันก็ทุกข์นะ แต่เพียงแค่เราสลับ ขั้วสลับข้างนะ อย่างที่หลวงพ่อท่านแนะนำ หญิงชราคนนั้นนะ บางทีความทุกข์ก็ คลี่คลายหายไปเลยนะ แต่เพราะเราคิดไม่เป็นเดี๋ยวเพราะคนที่ชอบคิดในทางลบ คิดแต่ว่าฉันไม่มีโน่นไม่มีนี่แต่เขามีกัน คนเวลาบวชพระเนี่ย หลายคนนะ ไม่มีความสุขนะเพราะคิดแต่ว่าฆราวาสนี่เขามีอะไร หลายอย่างที่เราไม่มี เขามี อิสระเสรีที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้จะกินอะไรก็ได้ นะ กินดื่มเที่ยวเล่นชอบเขาก็ ทำได้ถ้าเขามีเงิน พอคิดแต่ว่าคน ฆราวาสนี่เขามี อะไรมากมายที่เราไม่มีนี่ทุกข์เลยนะ อึดอัดกับความเป็นพระ และส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปมองเห็นแต่ว่าฆราวาสนี่เขามีอะไรหลายอย่างที่เราไม่มี แต่ลืมมองไปว่าเราก็มีหลายอย่างที่ฆราวาสเขาไม่มี เมื่อมีเวลาที่จะได้ อยู่กับตัวเอง ว่าไปแล้วก็มีเสรีภาพในหลายเรื่องมากกว่าฆราวาส เพราะเราไม่ต้องไปทำงานหาเงิน เราสามารถที่จะใช้ พลังงานไปในการ ทำสิ่งดีงามให้กับตัวเองได้ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าไม่ต้อง ทำงานเพื่อหาข้าวมากิน บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ ถือว่าความเป็นพระนี่มันก็ ให้อะไรกับเรามากมายนะ แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยก็ มองแต่ว่าเราไม่มีโน่นไม่มีนี่ ไม่ใช่เฉพาะฆราวาสที่มองพระนะบางที เวลา ไม่เป็นฆราวาสด้วยกันหรือเป็นพระด้วยกัน เวลามอง ก็มองเห็นแต่สิ่งที่ คนอื่นเขามีแต่เราไม่มี อันนี้มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากนะ มองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี ก็เลยทุกข์เพราะคนอื่นเขามีกัน แต่ไม่รู้จักมองนะว่าเรามีอะไรอีกหลายอย่าง ที่คนอื่นเขาไม่มี ถ้ามองแบบนี้บ้างเนี่ยมันก็ มีความสุขได้ง่ายนะมีความพอใจได้ง่าย คนทุกวันนี้เนี่ยดิ้นรนขนขวายอะไรต่ออะไรมากมายเพราะเห็นแต่ สิ่งที่ตัวเองไม่มี ใครๆเขาก็มีกัน แต่ได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจ เพราะเห็นแต่ความพร่องนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการมองลบแบบหนึ่งนะ การที่เห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มีแล้วคนอื่นเขามีกัน ที่จริงการมองลบมันก็ยังมีอีกหลายลักษณะ แต่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี้ก็ทำให้ คนทุกวันนี้เนี่ย มีความทุกข์มีความไม่พอใจ กับตัวเอง เห็นคนอื่นเขา มี บ้านหลังใหญ่ มีรถหลายคันมีรถราคาแพงแต่เราไม่มีเลย หรือว่ารูปร่างหน้าตาเขาก็มีดีหลายอย่างแต่เราไม่มี อย่างนั้น และการมองลบแบบนี้มันยังนำไปสู่การที่ มองเห็นแต่ความผิดความพลาดความบกพร่องคนอื่น ก็เลยเกิดความเครียดเกิดความหงุดหงิดขึ้นมา อันนี้ก็ มีส่วนทำให้คน จำนวนมากเนี่ยเกิดความเครียด นะเกิดความหงุดหงิด บางที มีลูกก็มองลูกแบบนี้นะ เห็นแต่ว่าลูกนี่ มีแต่ความพร่อง ขนาดลูกสอบได้ 98% ก็ยังถามลูกว่าอีก 2% หายไปไหน แทนที่จะเห็น 99 98% ที่ลูกทำได้นี่ ซึ่งก็สูงมากนะ กลับไปมองเห็น 2% ที่ลูก ทำไม่ได้ มันก็มีปัญหาทั้งกับ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นแล้วก็กับตัวเองด้วย และคนจำนวนมากก็ไม่รู้นะว่า มันมี มุมมองแบบนี้อยู่ คิดลบจนเป็นนิสัย จนไม่รู้ตัวเองเนี่ยคิดลบ เพราะนั้นก็เลยมีความรู้สึก ไม่พอใจในตัวเองบ้างมีความทุกข์กับชีวิตของตัวเองหรือมีความทุกข์ กับพ่อแม่นะ พ่อแม่ไม่เป็นไม่ขาดอย่างง้นไม่มีอย่างนี้ ลูกก็เหมือนกันเห็นแต่ข้อเสีย รวมไปถึงคนรัก ก็มีแต่ข้อบกพร่อง ก็เลยหาความสุขไม่ได้ ที่จริงการมองลบนี่มัน ก็มีประโยชน์นะ แต่พอไม่รู้เท่าทันมัน นะ ไม่รู้จักสลับไปมองบวกมั่งหรือสลับขั้วสลับข้างอย่างตัวอย่างที่พูดมาเนี่ย มันก็เลยติดตันอยู่กับความทุกข์ ความไม่พอใจ แล้วทำไมคนเรานี่จะรู้ตัวนะว่า ชอบคิดลบ หรือชอบมองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มีแล้วคนอื่นเขามี หรือมองเห็น คนที่ตัวเองรัก คนใกล้ตัวเขาไม่มีโน่นบกพร่องตรงโน้น แต่คนอื่นเขามีกัน หรือว่าเห็นแต่ความพร่อง ที่ว่า แม้จะได้ 98% นะแต่ว่ามันก็ยังขาดไป 2% มันต้องมีสตินะต้องมีสติที่จะรู้จักเฉลียวใจ สตินี่มันเกิดจากการที่เรารู้จักหันมามองตน แล้วมันทำให้เราได้เห็นนะ เห็นความคิดที่เป็นลบ หรือคิดแต่มุมเดียว นะที่มันมีแต่ทำให้ทุกข์ คนเราถ้าไม่มีสติมากพอนะมันก็ถูกความคิดลบนี่มันครอบงำใจนะ คิดแต่ไปในมุมคิดมองแต่มุมเดียว จนเรียกว่า ถูกมันใช้นะ เพราะมันกลายเป็นสิ่งที่ครอบงำใจเรา ถ้าเราจากเฉลียวใจบ้างนะอ๋อ กลับมาดูว่าทำไมเราชอบมองแบบนี้ นะ อย่างหญิงชราเนี่ยถ้าแก มีสติสักหน่อยนะแกก็จะ ฉุกคิดได้ว่าเอ๊ะทำไม เวลาฝนตก เราจึง นึกถึงแต่ลูก คนที่เป็นช่างปั้นหม้อ ทำไมเราไม่นึกถึง ลูกชายที่เป็นชาวนาบ้าง เวลาฝนแรงทำไมเรานึกถึง ลูกชายที่เป็นชาวนาทำไมเราไม่นึกถึงลูกที่เป็นช่างปั้นหม้อบ้าง มันจะเกิดการเฉลียวใจนะเกิดความรู้สึกเอ๊ะขึ้นมา แล้วทำให้สามารถที่จะ เปลี่ยนมุมมองหรือว่า มองสลับขั้วสลับข้างกันได้ จริงมันก็ไม่ยากนะในการมองสลับขั้วเนี่ย แต่ว่า พอมันคิดจนกระทั่งคิดแต่แง่เดียวจนกระทั่งมัน กลายเป็นนิสัยไปแล้ว ก็เลยไม่รู้ตัว เวลามองก็มองแต่ในแง่นี้แง่เดียว บางทีก็รู้นะว่าเราควรจะมองอีกมุมหนึ่งบ้าง นะ แต่ที่มองแต่ลบก็มองเห็นบวกมั่ง แต่มันได้แต่คิดนะ แต่เวลา ปฏิบัติในชีวิตจริงก็ มันก็ไหลไปในทางเดียว มองแต่แง่มุมเดียว เพราะความคิดแบบนี้มันมีน้ำหนัก เหมือนกับเราก็รู้ตัวนะว่าเนี่ยเวลากินข้าวอาบน้ำถูฟัน ล้างหน้าควรจะมีความรู้สึกตัว แต่ว่าพอถึงเวลาเข้าก็ มันก็หลงมากกว่ารู้ อย่าว่าแต่อะไรเลยแม้เวลาเดินจงกรมทั้งที่รู้นะว่า เราควรจะเดินอย่างมีสติ เวลายกมือสร้างจังหวะก็ควรจะ ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว แต่ว่าเอาเข้าจริงก็โดนความหลงมันกิน พลาดท่าเสียที่ความหลง เพราะอะไรเพราะมันเป็นนิสัย เป็นนิสัยที่จะปล่อยใจหลงเป็นนิสัยที่จะ ปล่อยใจลอย จนกระทั่งมันกลายเป็น ธรรมชาติของตัวเองไปซะแล้ว ที่จริงมันก็ไม่ใช่นะธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นแค่นิสัย แต่ว่า ไอ้ความตั้งใจอย่างเดียวไม่พอนะเพราะว่าถึงเวลาเข้าจริงก็ ถลายไป คิด แต่มุมเดียว แต่แง่เดียว หรือไม่เช่นนั้นก็ โดนความหลงกิน อันนี้ต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆนะ การที่ตัวรู้เนี่ยมันจะมีน้ำหนักนะ จนกระทั่งกลายเป็นนิสัยของเราเดินทีไร เดินจงกรมทีไรอาบน้ำทีไรถูฟันทีไรก็รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัว พวกที่มันเกิดขึ้นได้นะ ให้น้ำหนักมันเทไปที่ความรู้สึกตัว แต่ว่าต้องเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ทำซ้ำๆทำซ้ำๆ จนมันกลายเป็นนิสัย อะไรพอเป็นนิสัยแล้วมันก็ง่าย แต่มันต้องเริ่มต้นจากการที่ รู้ตัวก่อนนะว่าเรามีนิสัย ในทางตรงข้าม คนที่ มองลบ นะ ถ้าไม่รู้ตัวว่ามองลบนะ มันก็ยากนะที่จะ ปรับเปลี่ยนมุมมองได้ เมื่อคนที่ขี้โกรธเนี่ย แล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองขี้โกรธเนี่ย ยังไงไงก็มีทางเปลี่ยนนะ บางทียังเถียงนะว่าฉันไม่โกรธฉันไม่โกรธ เพราะโดนความโกรธนี่มันหลอก เวลาโกรธทีไรก็มีข้ออ้างว่าสมควรโกรธ เลยไม่รู้สึกว่า ไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันทำไปด้วยอารมณ์ ไม่ได้ทำด้วยเหตุผล หรือทำด้วยกิเลสทำด้วยอัตตา ไอ้เหตุผลก็เป็นเพียงข้ออ้างที่กิเลสมันสรรหา เพื่อ ให้ใจคล้อยตาม มันไม่ได้อยู่ที่ว่า ศึกษาธรรมะแค่ไหนนะ เพราะว่า แม้จะมีความรู้ทางธรรมสูง รู้ไปถึงเรื่องอนัตตา นะ แต่ก็อย่าลืมว่ากิเลสมันก็รู้ ถึงอนัตตาเหมือนกัน รู้ธรรมะ มากเหมือนกัน เราจบปริญญาเอกมันกิเลสก็จบปริญญาเอก เราจบนักธรรมเอก กิเลสก็จบนักธรรมเอก เราอ่านพระไตรปิฎกมาเยอะ นะ ทั้ง45เล่มกิเลสก็อ่านมา45เล่มเหมือนกัน และดังนั้นมันจึงสามารถที่จะเอากิเลสมาเอาเหตุผลเอาธรรมะมาล่อหลอก ให้เราคล้อยตามมันได้ บางทีก็ เถียงกันนะเป็นวรรคเป็นเวร เรื่องอนัตตา แต่ว่า ไอ้แรงผลักที่ทำให้เกิดการถกเถียงทุ่มเถียง จนเกิดความโกรธนี่มันเป็นกิเลสคือตัว อัตตวาทุปาทานหรือความยึดติดในกิเลสยึดติดในอัตตาทั้งนั้นเลย กิเลสมันก็สามารถที่จะเอาเรื่องอนัตตานี่ มาใช้ในการข่มคนอื่น แล้วก็ยกตัวให้สูงขึ้น นะซึ่งก็เป็นธรรมชาติของตัว มานะอยู่แล้ว คือต้องแสดงว่า กูนี่เก่งกูนี่แน่ ถ้าแน่ทางอื่นไม่ได้ก็แน่ทางธรรมะก็ยังดี หรือว่ากลับกลายเป็นของดีซะอีกนะ เด่นในทางเงินทองเด่นในทางชื่อเสียงหน้าตามันก็ดูไม่เท่เท่ากับ เด่นในทางธรรมะ เพราะนั้นเนี่ยพวก กิเลสก็ฉวย เอาธรรมะ มาเป็น ข้ออ้าง หรือเป็นเครื่องมือในการยก ตนให้สูงขึ้น เรียกว่ายกหูชูหาง ความโกรธก็เหมือนกันนะมันก็อ้าง อนัตตาได้เหมือนกัน เรียกว่าอาจารย์พุทธทาสเรียกว่าจิตว่างอันธพาล บอกว่าจิตว่างว่างจากตัวตน แต่ว่า สามารถจะ ด่าคนโน้นคนนี้ หรือว่า ประณาม ทุ่มเถียงกับคนอื่นได้ อ้างว่า จิตว่างแล้ว ไม่มีตัวตนแล้ว เมื่อกิเลสมันฉลาดนะ มันสามารถที่จะอ้าง ธรรมะเพื่อ สนองตัว หรือปรนเปรอมันได้ พระเจ้าจึง เปรียบนะ มีพระสูตรหนึ่งนะที่พระเจ้าเปรียบว่าการศึกษาธรรมเนี่ย เหมือนการจับกิเลสเหมือนกับการจับงูพิษนะ ถ้าจับผิดก็โดนงูพิษมันกัด ท่านไม่ได้เปรียบเงินเป็นอสรพิษเท่านั้นนะ การศึกษาธรรมนี่ ในบางที่ท่านก็เปรียบเป็นอสรพิษด้วย คือถ้าศึกษาธรรมไม่เป็นนี่ก็เหมือนกับโดน ก็เกิดโทษเหมือนกับโดนงูพิษกัด ศึกษาธรรมไม่เป็นนี่ เหมือนกับจับงูไม่ถูกก็โดนมันฉกกัด ศึกษาธรรมไงศึกษาไม่เป็นก็ศึกษาเพื่อยกตนข่มท่าน เพื่อกำราบผู้อื่นไม่ให้คิดแย้งไม่ให้ถกเถียง นะเอามาใช้ข่มคนอื่น หรือไม่เช่นนั้นก็เพื่อแสวงหาลาภสักการะ แสวงหาลาภสักการะนี่มันสนอง กามตัณหา แต่ว่า เพื่อยกตนข่มท่านนี่มันสนอง ภวตัณหาความเป็น นะ ใหญ่กว่าคนอื่นเก่งกว่าคนอื่น ไม่ได้ปรารถนาลาภสักการะแต่ต้องการ ให้คนชื่นชมสรรเสริญหรือว่า ทำให้ตัวตนมันพองโต แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสตินะเราก็จะเฉลียวใจนะ หรือว่าเห็น กิเลสตัวใหญ่ๆมันซ่อนอยู่เบื้องหลัง ไม่หลงเคลิ้มคล้อยไปกับเหตุผล แม้จะสวยหรูเพราะว่ามีธรรมะ นะ มา เป็นเครื่องยืนยัน แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะมองทะลุไปเห็นว่า ไอ้ที่อ้างธรรมะนี่มัน เพื่อสนองหรือปรนเปรอกิเลส มันแยบคายมากนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติเมื่อไหร่เราก็จะรู้ทัน มันไม่ใช่ช่วยทำให้เราเนี่ย ไม่มัวแต่คิดลบอย่างเดียว หัดรู้จักมองหรือคิดในทางบวก มันมากกว่านั้นนะมันทำให้ รู้เท่าทันกิเลส รู้เท่าทัน ตัวอารมณ์ที่มันแสดงออกมาด้วยการผลักดันของกิเลส เวลาโกรธเวลาโลภนะก็รู้ว่าเนี่ย มันเป็นฝีมือของกิเลส หรือถึงแม้มองไม่เห็นก็รู้ว่ามันสิ่งที่ต้อง จัดการ ด้วยการรู้เท่าทันไม่ปล่อยให้ความโกรธคลองใจไม่ปล่อยให้ความโลภคลองใจ หรือรวมถึงไม่ปล่อยให้ความคิดลบคิดร้ายมัน ครอบงำใจจนกระทั่ง สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง นอกเหนือจากการสร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่น ให้การหมั่นมองตนนี่มันสำคัญมาก หมั่นมองตนแล้วหมั่นทักท้วง ว่าที่เราคิดเนี่ย มันคิดดีแล้วหรือว่า บางที เพียงแต่รู้จักคิดสลับขั้วเท่านั้นแหละ ความทุกข์มันก็ ลดไปเยอะ เปลี่ยนดินฟ้าอากาศไม่ได้ แต่ว่าเปลี่ยนมุมมองได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องลอง หมั่นพิจารณาตัวเองอยู่เสมอ